สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ชนิดใหม่นะครับ เป็น OBD2 Scanner นะครับ ใช้สแกนรถยนต์นะครับ สแกน Error ของรถยนต์ได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เพิ่งจะเข้ามาเลยนะครับ ชื่อ Autel รุ่น AP200 นะครับผม ห่อก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ ตัวนี้เป็นใบอะไรเอ่ย ใบ Register นะครับ Register Hardware ตัวนี้กับนะครับบริษัทผู้ผลิตนะครับ เพื่อให้เราได้สิทธิ์ในการใช้แอปเขานะครับผม ตัวนี้นะครับ แอปนี้โหลดดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับ support ทั้งอะไรบ้าง support ทั้งนั่น Android นะครับ support iOS ก็ support นะครับ เป็นระบบบลูทูธนะครับ ติดต่อผ่านมือถือผ่านบลูทูธ โดยการเสียบที่พอร์ต OBD2 นะครับของรถยนต์นะครับผม นะครับ เมื่อเราแกะออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อีกทีนะครับ เรียก Autel Utel ก็ได้นะครับ Autel ก็ได้นะครับ AUTEL นะครับ Autel Utel รุ่น AP 200 นะครับผมชิ้นงานอยู่ในสภาพที่โอเคเลยมีมาตรฐานนะครับผลิตภัณฑ์สวยงาม นะครับ เรามาดูการใช้งาน demo ของเขานะครับผมว่า มีการใช้งานอย่างไรนะครับผม เอานี้ที่โทรศัพท์เราต้องลงแอปที่เขากำหนดไว้นะครับ ตอนนี้มันมีฟังก์ชัน demo อยู่ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ demo นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง demo ของเจ้าตัวนี้นะครับ Autel นะครับผม มีอะไรบ้างมี Diag Service History นะครับ Repair Report นะครับ สามารถปริ้น PDF ออกได้ของรถที่เข้าทำการสแกนนะครับผม เราจะมาดูในส่วนของ Diagnosis นะครับ เข้าโหมด Diag มันก็จะมีอะไรบ้าง มันก็จะมี Demo EOB แล้วก็แล้วแต่รุ่นที่เราเลือกใช้นะครับ เขาจะให้ฟรีนะครับ ฟรีนะครับ ฟรีไม่เสียตังค์นะครับ สามารถสแกนได้แบบไม่เสียตังค์หนึ่งยี่ห้อ แล้วแต่เราเลือกนะครับ อะไรก็ได้หนึ่งยี่ห้อ จากนั้นนะครับ ถ้าลูกค้าคนใช้อยากได้ยี่ห้ออื่นนะครับ มีค่าใช้จ่ายรายปีนะครับผม คิดเป็นรายปีนะครับผม นะครับ เสร็จแล้วเรามาดู demo ก่อน demo ของเขานะครับ demo ไปที่ demo นะครับ demo นะครับ demo ก็เป็นฟังก์ชันที่เขาใช้โชว์ว่าลักษณะมันทำงานยังไงนะครับ มันทำงานอย่างไรนะครับ เราก็เลือก demo เลือก auto selection นะครับ auto selection หน้านี้มันจะแสดงถึงให้เราหา ระบุเลขตัวถังจะคีย์ด้วยการคีย์นะครับ ถ้าละมันอ่านไม่เจอหรือให้มัน auto search นะครับ มัน auto search ได้ก็คือมันจะติดต่อกับ Autel Autel ก็จะวิ่งเข้าไปที่กล่อง ECU เพื่ออ่านข้อมูลใน Memory ที่เรียกว่า EPROM เป็น Memory นะครับ พิเศษ EPROM นะครับ กด read ปุ๊บ ตืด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 นะครับ มันก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งขึ้นมาแล้วครับตัวเลขนะครับ กดโอเคนะครับ นะมันก็จะบอกว่าตัวถังนี้มีอะไร เป็นรถโมเดลอะไร มีอะไรรุ่นอะไรนะครับ มีตัวถังอย่างนี้ โอเค กด yes นะครับผม นะครับนะเสร็จแล้วเราเลือกโหมด Diag นะครับ โหมด Diag มันก็จะมีนะครับ Auto Scan นะครับ กด Auto Scan ปุ๊บ นะครับ มันก็ทำการสแกนนะครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของรถรุ่นนั้นๆ ทั้งคันนะครับ นะครับสแกนทั้งคัน โดยถ้ามีปัญหา มี Error มันก็จะขึ้นลักษณะว่า fault นะครับ สังเกตว่าสแกนครบ 100%แล้ว อันนี้เป็น demo นะครับ demo เขาเตรียมไว้ให้เห็นว่ามันมีการทำงานอย่างไรนะครับผม เตรียมไฟล์ไปแล้วนะครับ demo มันมี fault fault คือแดงๆ แต่ถ้าไม่มีปัญหา มันจะเรียกว่า pass no fault นะครับ คือผ่านไปเลย ไม่มีปัญหานะครับ สีแดงขึ้น 2 ก็หมายความว่ามี 2 หัวข้อนะครับ ที่มีปัญหานะครับ เรากดเลือกดูปุ๊บนะครับ กดเลือกดูแล้วก็ read code นะครับ read code ปุ๊บ read code มันก็จะโชว์หัวข้อที่มันมีปัญหา error บางอย่างจะต้องทำการแก้ไขนะครับ error บางอย่างเป็นลักษณะเหมือนคอมพิวเตอร์ error นะครับ restart ก็หายนะครับ ก็เป็นไปตามนี้นะครับ ส่วนเวลาลบเราก็เลือกเป็น erase code หรือจะลบข้างนอกก็นี้ก็ได้ quick erase ทั้งหมดก็ได้ครับ อยู่ที่เรานะครับ อันนี้เป็นลักษณะเขา demo นะครับ ว่าเออ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ออกนะครับ ออก นะครับสำหรับตัวนี้ เสร็จแล้วมันก็จะมี โหมด Service นะครับ Service นี่ถือว่าดีมากนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่ support กับรถรุ่นใหม่ๆ สมัยใหม่มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Oil Reset นะครับ EPB Electronic Parking Brake นะครับ Electronic Parking Brake คือ ประมาณว่ารถมีเบรกระบบเบรกไฟฟ้านะครับ ถึงเวลาที่มันสึก ถ้าเบรกสึกมีการเปลี่ยน จะต้องมีการ calibrate นะครับ เพื่อให้ตัวคาลิปเปอร์เนี่ย ECU มันรู้ว่าคาลิปเปอร์เนี่ยศูนย์มันยังอยู่ไหน จังหวะเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าไม่ calibrate มันก็จะงงอยู่พักหนึ่งนะครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ลมยางนะครับ เซ็นเซอร์แบตเตอรี่นะครับ หรือจะเป็นระบบ throttle นะครับ throttle นี่ก็ประมาณว่า รถสมัยใหม่เนี่ยก็จะเป็นระบบคันเร่งไฟฟ้านะครับ ไม่มีสายแล้วใช้มอเตอร์ควบคุมคันเร่งนะครับ คราวนี้เมื่อมีเครื่องเราใช้ไปมีสิ่งสกปรกแล้วเราทำการล้างนะครับ ล้างลิ้นนะครับ ล้างลิ้น คราวนี้ มันจะต้องทำการบอก ECU ว่า เออ ลิ้นมีการ reset ใหม่แล้วนะ ครับทำได้โดยใช้คำสั่งลักษณะประมาณว่า reset นะครับ ดูในตัวอย่างนี้ครับ มันก็จะมีอยู่คำสั่งนะครับ relearn reset calibrate นะครับ ลิ้นเร่งไฟฟ้า hot function นะครับ ของเขา อันนี้เป็นตัวอย่าง demo นะครับ เป็นตัวอย่าง demo นะครับ ตัวอย่าง demo มันก็จะทำให้เมื่อเรา calibrate แล้วมันก็ทำให้ ตัว ECU ของรถยนต์เนี่ย เข้าใจนะครับ เข้าใจกลับไปสู่โหมดเริ่มต้นครับ รอบเครื่องที่ขึ้นสูงสวิงเนี่ยก็จะกลับมาเป็นปกติ สังเกตมันจะมีคำสั่ง learn electronic throttle control นะครับ เป็นระบบเรียนรู้ใหม่ learn ใหม่ reset ใหม่นะครับผมนะครับ อันนี้เป็นการโชว์ step ให้ดูนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมีลักษณะไปเสียบให้ที่กับรถให้ดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวไว้เบื้องต้นนะครับ แต่เพียงเท่านี้ถ้าท่านสนใจติดต่อได้ที่ท้ายคลิปนะครับ ถ้าท่านใด สุดท้ายอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะครับผมขอบคุณครับ